ก็บ่เคยได้โทรศัพท์หมู่จักเทื่อบ่น้อง
โดย บ่เคยได้เห็นหมู่ได้ก็อยากได้อัน แล้วบ่มีเงินซื้อแล้วแว่นนั่นบ่ให้แม่ซื้อถามอยู่อยากได้บ่โทรศัพท์อยากได้วะ
โดย
แต่ว่าหาเงินซื้อข้าวก่อนวะ
มาพี่น้อง
โดย
เขาสำคัญกลัวพี่น้องเอ้ยนี่แหละ
โดย
FC เพิ่นว่าอ้าวเนาะใหญ่เป็นชาวแล้วจังได้ว่าซั่นยังบ่มีโทรศัพท์อยู่บ่เพิ่นเบิ่งในคลิปเบาเวียดแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นหัวเนาะหัวว่าจังใด
มื้อน้อง
อายุบ่สำคัญเนาะ เอวดีก็พอว่าซั่นเว้าหยอกซื่อติน้อง
โดย เว้าหยอกอัน
โดยสบายดี โดยเนาะพี่น้องเนาะป้าพี่น้อง มื้อนี้เนาะก็พบพ่อน้องเพิ่นอยู่แคมทางพี่น้องเอ้ย น้องแดงเพิ่นมาขายหยังเด้น้องแดงนี่
ขายป่าขายกบ
โอ้ ขายปลาหยังอันนี้คือบ่หลายแท้อันนี้อันยะอยู่
โดย
ขายปลาเค็ง
จะเด้อ
ปลาเค็งปลาจะเดิดโอ
โดย้
เนาะพี่น้องเบิ่งเดี๋ยวซูมกล้องให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โธ่ได้มาได้ใช้หลายที่น้องนี่
อันยามต้อง
เอามันถึกต้นถึกโต้งบ่ไอ้ห่า
โดย
โอ้จังได้ชุมเจ้าเฮ็ดเองบ่
เฮ็ดกับอันน้าสาว
โอ้น่าสาวเพิ่นว่า
โดย
มีแต่ปลาเค็ง ครบพี่น้องเอ้ย อ๋อได้ขายจักคู่จักถังแล้วมื้อนี้
ยังได้ขายอยู่คู่
ยังบ่ได้ขายคู่อยู่
โดย
โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ กายมาทางนี้ก็มาแวะอุดหนุน น้องเพิ่นเด้อเนาะพี่น้องมานั่งขายแต่เช้าๆเพิ่นว่า ยังบ่มีผู้ใด แวะซื้อซอยอยู่เพิ่นว่าเนาะพี่น้องบ่ตาก็พอดีผ่านทางมาก็เห็นน้องเพิ่นยืนขายอยู่พี่น้องเอ้ยเอ้าทักทายสบายดีเบิ่งก่อนว่าซั่น โดยเนาะกราบสบายดีทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุหม่องสุบอนพี่น้องเอ้ย ก็มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็อยู่ แคมทางพี่น้องเอ้ยในระหว่าง ทางไกลไปไกลมาเนาะทางบ้านนุ่นสันดงมะแงวพี่น้องเอ้ย บ้านสุพัฒน์วิไลเนาะพี่น้องต่อๆกัน แล้วก็ทางเวไปนี่ก็ เว บ้านนาสนุดหรือว่าบ้าน
บ้าน
ฮะ
บ้านนาสนุ
บ้านนาสนุดบางบ่อนเพิ่นก็เอิ้นบ้านมันหยังก็
ดงหมากงิ้ว
ดงมะงิ้วอ๋อเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
<sighs> ขายพูดนะไดบ่แม่นขายแพงพูดสิบ่เขาเจ้าจังบ่ซื้อซอยนี่
พูดละ60
พูดละ60
โดย
แต่ว่าฮอดอยู่บ่จัก100โตนี่ปลาเค็งนี่น้องว่าฮอดบ่น่ะได้นับบ่
<laughs> ได้นับ
จักโต
เอาประมาณคู่หนึ่งอันนะ50 ปลาย
50 กว่าโตพี่น้องเนาะ
โดย
ไปหยังใช่ตัวนี้คืออัดไว้คักแท้นี่
<laughs> กุกระปู
กูกระปู
โดยย่านเพิ่นตายไป
โอ้โหกล้ามเป็นกล้ามพี่น้องเอ้ย คือว่าล็อกกล้ามแล้วว่าบ่ได้ล็อกจักดีนี่เนาะปลางางอยู่
<laughs> โดย
โอ้กระปูได้ฉันน้องขายเท่าแน่ได้ คือเดียวบ่
ขายคือเดียว
แต่ละอย่างนี่คือ60เบิดพี่น้องเอ้ยน้อยลาย
โดย
ก็อิงตามเนาะแนวหายากหาง่ายกระปูนี่ก็ค่อนข้างหลายกว่ากบ
โดย โดย
กบนี่ก็น้อยกว่าปลาพี่น้อง
โดย
กบนี่เบิ่งจักโตนี่น้อง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 12โตน้อยเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อันนี้นะมันลงต้อนคือกันบ่น้อง
โดยลงต้น
โอ้แสดงว่ากบตรงนี้มีหลายด้วยซะเนาะพี่น้องเนาะ ลงต้อนเพิ่นว่า คือบ่ใส่น้ำได้หลายกว่านี้แน่ปลานี่ สิบ่นอกใช่บ่
ใส่น้ำหลายย้านมันตาย โดย
เพิ่นมีวิธีการของเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
มือแต่บี้แต่บ่พ่อกับน้องใหม่เพิ่นน่ะแม่นบ่ต้าส้นอยู่ตูบนั่นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้น่ะเป็นตูบของเจ้าเองเลยบ่น้องนี่
เป็นตู้เฮ็ดนำกัน
มีแต่ว่า ผู้ใดได้ของค้าของขายหยังก็มา
มาขาย
ฝากขายมานั่งขายได้
โดย
เนาะพี่น้องเนาะ ก็แต่เก่าก็เบิดอยู่บ่น้อง
เบิดแน่บ่เบิดแน่
ถ้าบ่เบิดก็ห้อยเฮ็ดได้หนีบใช่ไหมปิ้งปิ้งเท่านั้นแหละเนาะ
โดย
ก็เคยมีบ่แบบว่าเฮ็ดของกินสุกมาขาย
บ่เคยมีแต่ของกินดิบ
อ๋อ น้องลองแบบปิ้งปลา มันอันนี้ก็ปิ้งมาเฮ็ดหอยจักว่าผู้ที่ว่าเพิ่นขี้คร้านปิ้งเพิ่นซื้อกินอยู่บ่จักแหละ
<laughs> อันนี้ก็บ่เคย
ลองเบิ่ง
โดย
หรือว่าเอา ครกเอาโคกเอาสากเอาเครื่องตำบักหุ่งมาไว้นี่เลยคักแล้วนี่
โดย
อ้าวบางทีเนาะเพิ่นกายมาทางอื่นเพิ่นหิวข้าวเพิ่นก็ห้อย
โดย ขายป่า
เพิ่น ขายปลาเพิ่นว่าอุดหนุนเพิ่นแหน่เด้อ
โดย
อันเดสิได้ขายได้ซั่นนี่
อันนี้ปลาบ่
คุกระปู
กระปู นี่ปลาเค็งนี่ทอดเนาะ โอ้มี
คุกอะไร
คุ60
โอ้ เราหลาย
60,000เนาะพี่น้อง
60 50
เพิ่นก็เว้าเพื่อรุดเพื่อต่อไปจักแหล้ว
ปลาไผ่นี่ปลาไผ่นี่
โดย
ปลานั่งน้อยเลย
ปลาเค็งปลาเค็งนี่ทอดเท่านั้นแหละปลาเค็งเนาะ
มันน้อย
<laughs> เนาะสบายดีเด้
ขี้ค้านเฮ็ดนี่แหละ
อเนาะ
เลยบอกว่าบักคอไว้ซื้อมาต้มหน่อไม้สุก
โอ้มี
ปัดปลาคอปัดบ่ได้เนาะปลาคอ
บ่ได้ได้ก็น้อยนะพอดีแบ่ง
เมื่อวานนี่ทางบ้านฝนตกบ่แห้งพี่น้องทางนี้ว่าตกแห้งจนได้ปลาต้นปลาโต้ง
แม่นแล้ว
ลึกอะไร
กบบ่กินนะบ่แบบ
ราคาเดียวกันเบิดเพิ่นว่า <laughs> แต่ว่าเว้าเพื่อรุดนะเนาะ
เออ
ก็ได้เด้
50 40ก็ขาย
ของซื้อของขายพี่น้องเลยเนาะรุดแน่
เมื่อวานน่ะไอ้
ต่อนำ
อะยังเมียเอาไปตามมาให้เออพอตามให้ เฮ็ดก็บ่ได้ตายเฮ็ดเดี๋ยวชื่อมือเฮ็ด แล้วให้พาแค่นี้ ก็บ่ดี
นี่แต่ปลาเข่งได้เลย
เอง บ่ดีกำซื้อด้วยเด้
ตู้ เพิ่นก็จะฝนตกมานี่แม่นหัวนะเนาะ
เอื่อยมาเอื่อยตัดเอื่อยผิดว่าเอื่อยตัด
โดย
อ๋อโตพี่น้องเอ้ย
เอื่อยตัดผิดมาได้
รถใหญ่เพิ่นกายมานี่มันก็สิปลิวแล้วจักหน่อยนี่
หัวมันน่ะ ทอดมากับทอด ออกมานั่นเลยได้เวียดได้
โอ้
เออทองนี่จะทองเอามานี่ทองไม่แซ่บน่ะใส่
กายมานี่ก็ปลิวเบิ่งว่างเบิ่งว่าง มาขายปลาได้กินข้าวกับประชังจะเช้านี่
กระเทียมหมกเทศอี
กินข้าวกับต้มมี่
ขายปลากินข้าวกับต้มเมคือว่ากินต้มปลา
โดย
ขายเอาเงิน
ไปขายเอาเงิน
ขายเอาเงินโดย
เนาะพี่น้องเนาะ แต่เคยได้ยินอยู่ได้ เพิ่นว่าแม่ค้าขายทุเรียนแต่บ่เคยกินทุเรียน
ฮอดประมาณนึงเลย
เคยแต่ขายเพิ่นว่าบ่เคยกิน ผู้ขายก็อยากคือกันเพิ่นว่าแต่ยันลุกทุน
โดย
ขายก็
เนาะพี่น้อง
Lấy 20
ยาก
โดย
cây
หากอยากได้เงินหลาย กว่า
trong khén,
แม่นพี่น้องเนาะ
lấy 20 cây ra trong khén.
ผม ขออนุญาตนำพี่น้องไปปลดฮอด ด้านยาเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะโอ
โดย
Trong khén hiện đi, con giá xuống on đây tuần sau được lấy.
้ย อันเด้หันคันนี้เพิ่นก็ห้วยแล้วอันเด้ฮะเนาะ
ซื้อปลาเด้อหรือเพิ่นสิมาหยัง
ซื้อ ซื้อกบซื้อปลาช่วยเด้อเนาะ
จ้ะ
สา
ของอีกรวมได้เกินของตาให้
ววันคำ กับ
วันนี้ละให้ไปตัดผิดหมด
บ่าวถาเนาะพี่น้องเนาะ
น่าจะปีแล้วนี่
จากไหน
คือเว้าแหละพี่น้อง มื้อนี้ก็ สิไปทาง
ได้มามือหมาน
บ้านนั้นผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะ บ้านนุ่นสันพี่น้องเอ้ยก็แวะ
โดย
ถามไทยน้องเพิ่นก่อนว่าซั่น
ตักน้ำทิ้ง
แต่ว่ากบนี่ เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ กบนี่อยาก ได้อยู่ บ่รุดในบ่สะกบนี่นับตามแข้งตามขามันเนาะ
รถอยู่โดย
กบมา50
รุดได้เท่าไหร่เด้นี่
40,000ก็ขาย
40,000ก็ขาย โอ้นี่แหละเพิ่นว่าซื้อได้ขายมานได้ใช่ว่าเว้าง่ายนะนี่เนาะพี่น้องเนาะ
โดย
น้อง จับใส่ถุงเลยฉัน
อยากได้ซ้ำได้เขาจะขายให้เขาบอก
เนาะ 40,000 ก็ขายเพิ่นว่าเพราะว่ากบนี่ พอต้าใช้เบ็ดก็บ่ค่อยถือบ่ค่อยได้ก่อนนี่จำปลาเค็งนี่ พอได้กินอยู่เนาะพี่น้องเนาะสิซื้อกบนี่แหละช่วยน้องเพิ่น
คือกบกินแล้วนะตบง่าย
แบบบ่ยากใช้เบ็ดเลยทางเพิ่นนี่พอว่า ลง ตอนลงโต่งเองผู้เหี่ยวออกน้ำแล้ว เจ้าก็กินอยู่บ่กบ
กิน
กินอยู่บ่
โดย
ยันว่าบ่กินกบสิดอก <laughs>
ได้เรากินกบ ก่อนอย่างเลือก
โอ้เนาะพี่น้องเนาะซ่อนธงให้บ่าวเด้อยันมันยางบัดขาดปุ๊บโอ้ยสิไล่คุบกบมันทางบ่แห้งอีกแหละพี่น้องเอ้ย
โดย
ฮอดโลเลยเรียดเลย
มา สิหิวเนาะพี่น้องเนาะก็สิประมาณโลนึงนั่นแหละพี่น้องอันนี้ฮะ แต่ก็ พอกินเนาะพี่น้องเนาะ ยังแต่ คุนี่กับ
คิดบอกว่ากินไอ้ห้อง
นี่บาทนี่
แล้วไม่เอาได้ ยังบอกเห็นยังมีจะบอกสักฝาแต่ไปซื้อเติมให้
เนาะเบิ่งเดี๋ยวสิ เอาเงินให้เพิ่นก่อนจ้ะพี่น้องเอ้ย
อะไรคืออ่านไอ้แลกไปหาสิบ
ฮะบ่มีคือเดียวมีแต่ใบ50คือกัน
ไปแรกนะข้าพเจ้าเลยเวียด
นี่ก็สิเอาใบ 50ให้เพิ่นคือกันนี่นะ
คือว่าซื้อมาเฮ็ดกระปูนี่
กระปูนะ กระปูพอได้กินอยู่
แม่น เมื่อทอดรสแซ่บแท้
แต่ว่า ค่ากบนี่เพิ่นว่าขาย40,000เนาะพี่น้องแต่ว่าอีก 10,000อ้ายให้เจ้าเด้อ
โดย โดย
เอาบ่ทอนก็ย่าซั่นโ
ขอบใจ
แซ่บได้
ดย
ใส่หมัก
คือว่าซื้อมากินแน่
คานเฮ็ด
นี่ก็
มันผิดคานเฮ็ดเลย
ให้ละสาวเพิ่นจังได้ขายต่อบาดนี้
เอื้อยตั้มเอื้อยเฮ็ดเอื้อยซื้อเอื้อยตั้มเอื้อยเฮ็ดกระนำกระปุก
ฮะ ไปมาบัดสิเบิดแล้วได้พี่น้องเนาะ พี่น้องเนาะ
ซื้อปลาซื้อกระปูเด้อ
ดิโอ้ยหันข้าวเดียวสิเบิดแหละ โอ้ผู้ใดก็ ใกล้สิฮอดตอนเที่ยงไงเด้ก็มันนี่
อืม
พี่น้องเอ้ยไปแต่เนาะพี่น้อง
เราจะเอาน้ำเฮาเด้อ
จังไดบัดนี้ให้ละสาวมาขายเปลี่ยน
โดย
ไปฉันเปลี่ยนกัน อ่ะเนาะพี่น้องเนาะ คือถ้าว่าได้ หน่อหมอกหน่อไม้กับมาห้อยขายนี่เลยบ่น้องนี่
โดยได้น้ำหมอกน้ำไม้ก็จัดใส่ถุงมาขายนี่
โอ้ เนาะพี่น้องง่ายอยู่แต่บอลค่าบอลขายเพิ่นก็ห้อย
โดย
แคมทางนี่ก็ไป ไกลไปไกลมาเนาะก็
โดย
แวะมาซื้อพี่น้องเอ้ย
โดย
บ่ต้ากันนี่แหละพี่น้องได้ครบเมื่อปนแล้วใช่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ คือแต่ละอย่างนี่เพิ่นก็เว้าแพงไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยพอมาถามแล้วก็หลุดเนาะต่อกันพี่น้องเอ้ยก็เว้าเพื่อหลุดเพื่อต่อนี่แหละเพิ่นก็บ่แม่นว่าสิได้เอาราคาเต็มเป๊ะๆกบก็โอ้ยใส่เบ็ดก็ค่อนข้างที่ว่าหายากพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยมีแล้วเดี๋ยวนี้
โดย โดย ตอนแรกว่าสิไปใส่เบ็ด
ใส่เป็นอีกบ่น้องกะ
โดย
ใส่เป็นเพิ่นว่า
โดย
บ่ย้านบ่ขี้จะเดือน
บ่เอาขี้ตากระเดือนขอดเอาตัวน้อย
โอ้ทำโตนยาวๆแล่นดึกๆนี่บ่ไหวแม่นบ่
โดย บ่ไหวย้าน
บ่ไหวตัวนั้นยากเนาะ
โดย
บ่ได้ว่าแต่น้องเพิ่นแหละพี่น้องบ่ซ่าบ่ย้านแต่ว่าแบบจังได
แบบมันอะเหยือง โดย
แบบใส่เบ็ดก็แบบว่าค่อนข้างที่ว่ามันพลอยเนาะ
โดย
เวลาห้อยใส่เบ็ดแล้วมันขาดพี่น้อง
โดย
โอ้ฮะอยู่ห่มม่วงนี่แหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เพราะว่ามื้อนี้มันแดดเนาะพี่น้องเนาะมันเอ้าบัดน้องกับแม่น่ะไปหาหมอยังบ่ทันมาบ่
ยังบ่ทันมาหาแต่ไป
โอ้ หาเรื่องไป
โดย
โอ้ยเนาะพี่น้องหาเรื่องไปเพิ่นว่าคือว่าหั่นแหละตอนแรกนี่ใช้เบ็ดข้างแน่ตอนแรกนี่
โดยไปใส่เบ็ด
ใช้ทั้งใดน้อง
แต่ใส่ทั้งแถวนา
เพราะว่ากายมามีแต่สวนอ้อยสวนมันแถวอันลงไปไกลแต่บ่ทันทงนานี่เดี๋ยวนี้
ลงไปอันประมาณลักหนึ่งก็ฮอด
เอาบ่ใช้เบ็ดนั่นได้
โดย
โอ้แล้วก็ทางหน้าแม่ตู้เพิ่นผู้ที่อ้ายลงไปมื้อนั้นจักเนาะ
โดย
ไกลเติบได้พี่น้องเนาะลงไปพุบัดเฮือนน้องยังจากข้างๆวัด
เฮือนนั่นน้องตี
เพราะว่าเห็นทางบ่จิตเพิ่นเนาะถ่ายลงอยู่ได้
โดย
มื้อนั้นน้องเพิ่นไปขายหน่อไม้บ่หรือว่าขายหยังนี่แหละบ่าวต้าก็ยังบ่เคยลงไปหาน้องเพิ่นจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็รู้จักกันอยู่ติกับเพิ่นเป็นพี่น้องกันบ่
รู้จักโดยลูกมัน
อ๋อลูกลุงบ่
ลูกลุงลูกป้า
เอาลูกป้าลูกลุงอะไรก็ได้เนาะโดยฮะสนองพี่น้องจังใดก็หักแพงแบ่งปันกันเนาะเจ้าได้นั่นข่อยได้นี่ก็เยาะให้เจ้าให้ข่อยคือว่านั่นแหละคือทั้งน้องเพิ่นก็เบิ่งซาเบิ่งในคลิปก็ถือว่าน่าสงสารอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า
โดย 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 โดยพ่อแม่ เพราะว่าพ่อแม่เพิ่นถูกจับ
โอ
โด้ย
พ่อแม่เพิ่นน่ะถูกจับ
โดย
แต่ว่าเพิ่นก็ยังน้อยอยู่เด้เนาะน้องเนาะ
โดยเพิ่นยังน้อย
ฮอดบ่ 14 10 10 12 13
ฮอดแต่อายุ 12 โดย
12เนาะ เพราะว่าเห็นใน
ผู้น้องก็ฮอดบ่อน
คลิปบ่จิตเพิ่นล่ะ
6-7 ปี
โดย ได้ก็เอาซะเนาะพี่น้องถ้าว่าลูกป้าลูกลุงกันก็ เยี่ยมคอยเบิ่งกันหั้นแหละเนาะเพิ่นอยู่กับไผซะน้องคุณ
โดย เพิ่น อยู่กับมันน้าสาวเพิ่น
โอ้เพิ่นอยู่กับน้าสาว
โดย
โดยเนาะอยู่กับน้าสาวเพิ่นว่า บัดผู้ขายกบขายปลากันคือนี่ก็น้าสาวจ้ะบ่
น้าสาว
โอ้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า น้าสาวมาขายแทนเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
บัดเงินคำกับแก้วนี่แบ่งกันบ่หรือว่าจังไดนะ
แบ่ง
เพราะว่าตอนเฮาเฮ็ดนำกันเนาะ
โดย
ตอนเฮ็ดนำกันพี่น้องเฮ็ดตามห้วยหรือว่าตามห้องให้น้องให้น้านี่
ตามห้วยตามห้อง
โอ้แต่ว่ากบนี่นะพี่น้องเนาะลงเฉย แบบมันอันแบบยิบแยงใช่บ่เนี่ย
โดย
พอมันเข้าไปแล้วมันขึ้นบ่ได้พี่น้องเอ้ย
โดย
ก็ได้หลายนะนี่กูมืออยู่บ่น้อง
บางมื้อก็ได้ 2-3 ตัวก็
โอ้แต่ว่าโฮม
ขังไว้ปิ้งโดย
โฮมไว้ขังไว้พี่น้องเอ้ยไว้ปิ้งแน่ปนกินน้ำพี่น้องเอ้ยก็บ่เคยได้โทรศัพท์หมู่จักเทื่อบ่น้อง
โดย โดย บ่เคยได้เห็นหมู่ได้ก็อยากได้อัน แต่บ่มีเงินซื้อ แล้วแว่นนั่น
โดย
บ่ให้แม่ซื้อให้
โดยเพราะว่า ถ้าเฮา บ่มีเงิน
โดย
พอบัด สิไปซื้อโทรศัพท์บัดข้าวน้ำจำปาเนาะน้องเนาะ
โดย ก็เลยบ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็
แม่
อยากได้อยู่เนาะน้อง
โดยแม่ก็ถามอยู่อยากได้บ่โทรศัพท์อยากได้วะ แต่ว่าหาเงินซื้อข้าวก่อนวะ
เนาะพี่น้อง
โดย
เขาสำคัญกลัวพี่น้องเอ้ยนี่แหละ
โดย
FC เพิ่นว่าอ้าวน้องใหญ่เป็นชาวแล้วจังได้ว่าซั่นยังบ่มีโทรศัพท์อยู่บ่น้องเพิ่น ยังอยู่เด้อว่ะเพราะว่าเพิ่นถามเนาะอยากติดต่อกับน้องแตงเด้ว่าซั่นน้องเพิ่น
โดย โดย
จังไดเว้าดังฟังชัดว่าซั่นเว้า เป็นฮักแต่แพงเนาะแล้วก็เป็นคนอารมณ์ดีเพิ่นว่า
โดย
มื้อเพิ่นเบิ่งในคลิปเบาเวียดแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นหัวเนาะหัวว่าจังใด อายุบ่สำคัญเนาะ แอลดีก็พอว่าซั่นเว้าหยอกซื่อติน้อง
โดย เว้าหยอกอันเว้าเวียดเพิ่นพาเว้าหยอก
แบบว่าเฮาก็เพื่อความบันเทิงเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
แต่ว่า ก็คือว่าแหละ การที่ว่าเปิดใจเนาะการที่ว่าเปิดใจการที่ว่าหาคู่ชีวิตนี่
โดย
เปิดใจนี่ไปไผก็เปิดได้ได้น้องเอ้ย
โดย
ไปไผก็เปิดได้แต่ว่า
โดย
พอเฮา ว่าเปิดใจไปแล้วแต่ว่า มันก็ต้องแบบมีสัจจะคือกันได้ถ้าสมมุติว่า
โดย
50-60 ปีเนาะ รับได้นี่บัดเพิ่นมาแล้วนี่เพิ่นเฒ่าเด้รับเพิ่นบ่ได้นี่ถือว่าตัวได้บัดนี้
โดย
นั่นแหละ
โดย
จังว่า คือการที่เฮาสิแบบว่าเลือกคู่ชีวิตนี่ต้องแบบว่าคักๆสินะ
โดย
เพราะว่าผู้เพิ่นที่มักเฮาเนาะผู้เพิ่นอยาก จังใด อยากสร้างครอบสร้างครัวนำเพิ่นมาหาก็มีได้เนาะ
โดย โดย
เพราะว่า เพิ่นเบิ่งในคลิปในหยังบัดอ้าวเนาะแบบว่าโอ้ว่า เฒ่าก็บ่ติจังซั่นจังซี่เนาะห่วยพอเพิ่นมาบ่เอาเพิ่นพอดีแล้วเนาะเพิ่นสิผิดหวังกลับบ้านเพิ่นอีก
โดย
แต่ว่าหลักๆแล้วก็คือทางครอบครัวนี่แม่นยังบ่อยากมีปานใด
โดย ย้านบัดเวลาเอากันมาย้านเพิ่นเว้าว่า เออ ทุกข์เรือนก็บ่มีดินก็บ่มี ข้าวน้ำซ้ำปลาก็บ่มีย้านเพิ่นเว้าแบบนี้แหละ แล้วบ่อยากได้
โดย
โดย
คือดินนี่ก็บ่แม่นดินของซุมน้องเนาะ
โดย
น้องเพิ่นว่าเป็นดินเทศวรรณพี่น้องเอ้ยแต่นะตั้งเฮือนตั้งศาลก็ตั้งได้เนาะพี่น้องเนาะ
โดย โดย
แต่ก็ที่อยู่แบบว่าถาวรอีหลีเฮาก็ยังบ่ฮู้แต่ว่าปัจจุบันนี้เพิ่นก็บ่ได้เว้าบ่ได้ให้หยังเนาะ
โดย
ก็ดินก็ค่อนข้างที่ว่านั่นแหละเนาะค่าเวิงเฮือนเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
ก็แต่ว่าอันนี้คือถามซื่อดอก คือความคิดของน้องนี่นะ บ่ว่าสิลาวไทยนี่ซะว่าแบบว่า คือสมมุติเพิ่นมาหาถ้าว่าเว้าถูกข้อถูกหยังกันถ้าว่าแบบเจ้าก็โอเคข้อยก็โอเคนี่แม่นบ่ติเนาะน้องเนาะ
โดย
คนลาวคนไทยก็เอาได้ถ้ามาถูกต้องตามกฎหมายเฮ็ดตามฮีตตามคองเนาะ
โดย โดย
อันนี้คือถามพี่น้องเอ้ยเพราะว่าการที่เฮาสิเปิดใจเว้า
โดย
สิรับไผจักคนเนาะมาเป็นคู่ชีวิตนี่
โดย
มันบ่แม่นว่าเว้าลิ้นๆเว้าเพลินๆซี้นะ
โดย
นี่แหละ บ่าวตาก็จังว่าเนาะน้องเพิ่นก็โอ้เว้าเฮฮา ถือว่าเป็นคนตลกเนาะพี่น้องเนาะ
โดย โดย
FC เพิ่นก็โอ้คักเนาะน้อง แตงเพิ่นเว้าคักบ่าวตาเอ้ยว่าซั่นอยากได้
โดย
เฟซอยากได้ LINE เพิ่นเด้
โดย
<laughs> แต่ยังบ่มีเนาะน้อง
โดย
โทรศัพท์ในเครื่องนึงแนวใดโทรศัพท์ พอ
เอาเครื่องหนึ่งอะลางเทื่อก็เอาเครื่องล้านปลาย
โอ้พอได้ใช้ได้โทรนี่ก็เครื่องละล้านนี่เนาะ
โดย
ครับ บ่าวตาก็เคย มีจังได๋ FC เพิ่นเคยให้ซื้อ อยู่พี่น้องเอ้ยทางเขาบ่จิตบ่แสนเนาะก็เคยไปนำกันอยู่นะก็ประมาณนี้แหละล้านกว่าๆ2ล้าน 5เนาะ
โดย โดย โดย
ล้าน5ล้าน6นี่ก็พอได้ใช้ได้โทรอยู่
โดย
แต่ว่าคือว่านั่นแหละ ยังบ่มีพี่น้อง ก็คือน้องนี่มีความคิดแบบว่าอยากไปหาเงินหาคำทางใดอยู่บ่
มีความคิด ว่าอยากไปหาเงินอยู่ฝั่งลาวเรานี่แหละ เพราะว่าเรายังไทยใหญ่แหละบ่เพิ่งอยากไปไทย โดย
แต่แถวซิโนแถวหยังนี่ไปเนาะ
โดย
ถ้ามีงานเนาะเฮ็ดกินเด้เฮ็ดหยังแน่แซ่บงานเฮ็ดกินที่ถนัด
ผัดกะเพราหรือว่าผัดหั้นผัดนี่
ได้บ่
ได้
โอ
โด้ย
ถือว่าไปตามห้าน อาหารก็ได้แต่ว่าเป็นผัดเป็นทอดเนาะ
โดย โดย
ได้แล้วก็โอเคได้นะฮะ เอาจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือว่าหั่นละจังใดก็สู้ๆไปพี่น้องเนาะบ่าวต้าเองก็
โดย โดย
ได้กบถุงหนึงแล้วก็สิได้มื้อได้อซะพี่น้องเนาะเพราะว่าย่าน
โดย
มันสลบก่อนได้นี่เพื่อไปเพื่อมา
โดย
กบถึกต้อนถึกโต่งเพิ่นบ่ได้ใส่เบ็ดใส่ก้างมาแรกนี่เพิ่นสิใส่เบ็ดว่าซั่น
โดย โดย โดย
มื้อหน้าเดี๋ยวสิมาเบิ่งผลงานเด้อ
โดย
เบ็ดหลายแท้บ่เบ็ด
มาอันประมาณ30ปลายหลัง เพราะว่าพ่อเฒ่าเฮ็ดให้
โอ้บ่เฒ่าเฮ็ดให้พี่น้อง
โดย โดย
โดยเนาะจังใดก็สู้ๆซะพี่น้องเอ้ย
โดย
อย่าลืมทอนเอาเด้อเงินน่ะเด้อ
โดย
โดยเอาสบายดีซะน้องละ
สบายดี
โดยสบายดีไปซะพี่น้องเอ้ย คือสิได้ขอตัวกลับก่อนมื้อนี้ก็มาสองคนกับเบาเวียดเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็คือมีแต่ว่ามันแดดมันหยังเลยก็คืออ้ายบอกน่ะเด้อ เดินเดือนเดินซานนะเก็บ
โดย
ขี้เหงื่อเนาะปัดกวาด จูดไปนำ ไม้ตอกขอกลาตัวทีมเป็นชาวเป็นหยังก็ห้องขึ้นนำมาละ
โดย
มันจังสูงปวกจังบ่กัด
โดย
จังใดก็คือว่าเนาะพี่น้องบ่ต้าก็คือจะได้ขอตัวจบคลิปก่อนก็หากว่าเนาะคลิปนี้ว่าผิดพลาดประการใดบ่สมมาพาควรจังใดก็กราบขอโทษขออภัยนำพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อเนาะพี่น้องบ๊ายบายเอาบ๊ายบายน้องโดย